สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้นะครับ ผมพาทุกท่านนะครับมายังตลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิงไปชมบรรยากาศของตลาดอำเภอกันทรลักษ์เลยนะครับ แม่ค้าเพิ่นขายหมกอีหยังเนาะหมกอีหยังครับแม่ค้าเนี่ย
ปลาซิว
ตัวนี้หมกปลาซิวบ่ครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยหมกอีหยังเนี่ย
มกเนื้อปลาตองค่ะ
โอ้หมกเนื้อปลาตองบ่หมกละจักบาทยาย
มกละ20ค่ะ
อืมครับ อ่ะมาเบิ่งกันต่อนะครับ พี่น้องครับนี่ โอ้ต้มเนื้อบ่ครับเนี่ย โอ้เป็นตาแสบเลยครับคุณผู้ชมหม่ำเพิ่นก็มี หม่ำก็มีแล้วก็เนื้อสดๆเลยนะครับ คุณผู้ชมมีคือกันครับ โอ้น่าสนใจเลยอีหยังนี่ครับนี่ตัวนี้นี่
แหนมค่ะ
โอ้แหนมบ่คือห่อใหญ่แต่ห่อละจักบาทครับแบบนี้ โอ้ห่อบักใหญ่เลยแหนมอีหยังครับ
แหนมหมูจ้ะ
แหนมหมูนะครับโอ้ตัวนี้เนี่ยครับเป็นเนื้อหรือหมูครับเนี่ย
เนื้อจ้ะ
โอ้เนื้อไม่ละจักบาท
50 บาท
โอ้ไม่ละ50 บาทครับคุณผู้ชมครับ ไปพา ทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมครับมายางเบิงตลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ โอ้สดๆเลยตัวนี้ครับนี่ แม่งเอียงกว่าครับนี่ที่มันไตๆอยู่นี่
แมงรวมแมงตับเต่า
โอ้แม่งตับเต่าบ่ครับตัวนี้ โอ้แม่งกีซ่อนสดๆเลยพี่น้องยังติ่นยังดิ้นน้องแดงน้องแดงอยู่เลยครับเพิ่นไปหามาจากทางไหนครับแม่ค่ะ
เปิดไฟเอาค่ะ
เปิดไฟเอาบ่
บาทละ
โอ้ขายจังใดครับเนี่ย
ขีดละ35 3 ขีด 100
อ๋อ3 ขีด 100เนาะขีดละ35สดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
ตามสบายเลยจ้า
เป็นตลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับพาทุกท่านมาอย่างชม ตลาดอำเภอกันทรลักษ์โอ้ตลาดขี้ต้มบ่โอ้เพิ่นเอิ้นว่าตลาดขี้ต้มนะครับ พี่น้องโอ้ยกุ้งฝอย น่าสนใจเลยครับพี่น้องสดๆเต้นนงเดงนงเดงเลยตัวนี้ก็บาบูนะครับ พี่น้องครับ ไข่มดแดงกับมี่ครับพี่น้องครับ อือหือสุดยอดเลย โอ้พี่น้อง โอ้นกกับมี่ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันทั้งหนาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นตลาดอำเภอกันทรลักษ์นะครับ เพิ่นเอิ้นว่าตลาดเพิ่นบอกว่าตลาดขี้ตมเพิ่นว่า จักแมนหรือบ่แมนเลยเด้อครับพี่น้องไอ้ผมก็บ่ท่านเคยมาคือกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาถามเบิ่งทางนี้ดีกว่า โอ้คุณผู้ชมครับหอยหนาสนใจครับอ่ะ
ตลาดที่ตมค่ะ
อ๋อซื้อตลาดขี้ตมบ่ครับเนี่ย
สามตลาด
โอ้สามตลาดเลยบ่แต่ว่าหมองนี่นี่เอื้อนตลาดขี้ตมบ่ครับเนี่ยอ๋ออ๋อขอบคุณครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศเอาขอบคุณครับ อ่ะโอ้คุณผู้ชมครับไข่ พ่วงไข่ครับ แหม่เป็นตาแสบครับพี่น้องครับอื้อหือสุดยอดเลย เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถามเพิ่นนะครับ เพิ่นบอกว่าตลาดนี่ชื่อว่าตลาดขี้ตมนะครับ พี่น้องครับ โอ้ นี่ไก่บ้านบ่ครับนี่ โอ้ คุณผู้ชมครับ ขายจังไดครับไก่บ้านนี่ โลละ 180 บาท ขาสั้นทีรีเลยครับพี่น้องครับ ตลาดขี้ตมบ่ครับ ชื่อตลาดนี่
ถนนคนเดินกับขี้ตมอยู่นำกัน
อ๋อ ถนนคนเดินกับขี้ตมเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกัน โอ้ย ปลาคอใหญ่สูบสางสาปลามาบ่ครับนี่
แม่นจ้า เอามาจากภูเขา
โอ้ สุดยอดเลย มาแต่ขุขันธ์ ปลารดก็มีแต่บักใหญ่ๆ เป็นตาทอดครับพี่น้องครับ
ปลากันใหญ่ไหมค่ะ กันใหญ่
แม่ค้าแล้วว่าใหญ่คือกันแล้วว่า ปลาคอกันใหญ่ ฮะ หม้อนกเพชรบ่ครับนี่ ขายจังไดครับแม่ค้า
ตัวละ 120 ค่ะ
ตัวละ 120 บาทบ่ครับ โอ้ เอา ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมย่างชมตลาดก่อนครับ นี่ก็ไก่บ้านคือกันตัวนี่ สุดยอดเลย นี่ อันนี้เป็ด เป็ดครับพี่น้องครับ เพื่อนบอกว่าตลาดถนนคนเดินหรือตลาดขี้ตมนะครับ พี่น้อง นี่ไข่มดแดงครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ ตลาดนี่ ตลาดนี่คนหลายนะครับ พี่น้อง โอ้ ปลานิลครับพี่น้อง มีแต่บักใหญ่ๆ เลยนะครับ ปลานิลครับ นี่ก็ปลาดุกครับ มาเบิ่ง โอ้ ปลาแดดเดียวนะครับ พี่น้องครับ น่าสนใจทีเดียวครับ
สนใจเลยกำลังซื้อ
โอ้ นี่น่าสนใจครับ โอ้ นี่กุ้ง กุ้งอีหยังครับแม่ค้านี่
กุ้งฝอยค่ะ
บ่ มันเป็นหยัง มันคือเป็นสีดำๆ ปกติเฮาสิเห็นเป็นสีขาวๆ
กุ้งน้ำใสค่ะ
โอ้ อ่ะ ตลาดอำเภอกันทรลักษ์นะครับ พี่น้อง ตลาดขี้ตม ชื่อตลาดขี้ตมแม่นบ่ครับ ตลาดนี่ อันมดแดงนี่ขายจังไดครับคุณยาย นี่
ก็มา 100 ตัวนี้ 10 บาท
โอ้ 10 บาทบ่ แม่น คือถูก ตัวนี้คือถูกกว่า
มันแม่แดงนำนะ
โอ้ แม่แดงตัวนี้เด้ ตัวนี้
50
โอ้ ตัวนี้ 10 บาท ตัวนี้ 50 บ่ครับ ไข่นี่จักบาทครับไข่
100
ไข่ 100 นะครับ คุณยายเพิ่นว่านะครับ อ่ะ มาชมตลาดกันต่อครับพี่น้องครับ อุ้ย มีแต่บักใหญ่ๆ เลยครับ บรรยากาศ ปลาคอใหญ่คือใหญ่คักแท้ครับเนี่ย
จ้า
โอ้ย มันสูบสางมาแต่ไสคือบักใหญ่คักใหญ่แน่นี่
ขาน สูบสาง
โอ้ย ใหญ่คักเนาะ สุดยอดเลยอ่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศของตลาดอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ตลาดขี้ตมนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ ย่างเข้ามาก็สุดหม่องนี้แล้วนะครับ พี่น้อง